ระวังอาร์คสตาร์ เจอพวกผู้ร้ายแล้ว
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
เราเจออีกทีมตรงนี้ ศัตรูถูกน็อกแล้วกำลังยิงต่อสู้
ของที่ทำการเราทำได้
วิ่ง
น็อกอีกรายแล้ว สังหารศัตรูแล้วยัง
พุ่งไปข้างหน้า
ต่อสู้
ระวังระเบิดอาร์คสตาร์ศัตรูถูกจัดการแล้ว
วง safe zone จะขยับใน10 วิ
มีอีกทีมโจมตีเรา
ศัตรูกำลัง reload กำลังพุ่ง
ต้องการความช่วยเหลือทางนี้
คำเตือน
กำลังยิงต่อสู้
โซนกำลังขยับ
เดี๋ยวก่อนกำลัง
กำลังยิงต่อสู้ เปิดใช้ phase ศัตรูกำลังยิงต่อสู้
อีกทีมกำลังโจมตีเรา
กำลังรักษาตัว
ศัตรู กำลัง reload
พวกนั้นเล่นฉันแล้ว
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ฉันเห็นพวกนั้นตัวพร้อมแล้ว
ศัตรูกำลัง reload ฉันถูก กำลังยิงต่อสู้ กำลังยิงต่อสู้ สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดการแล้ว เปิดใช้ Phase Chamber
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ ได้เวลาไปแล้ว
ศัตรู ถูกจัดการแล้ว
กำลังยิงต่อสู้ ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ศัตรู
กำลังยิงต่อสู้
น็อกอีกรายแล้วกำจัดทั้งทีมแล้ว ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลัง reload
มีคนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
หาศัตรูแล้ว
ศัตรู
กำลัง reload
ศัตรู
ฉันถูกโจมตีโดน มีคนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้มา
จากนั้นเลเวล2ระวังตัวล่ะ มีอีกทีมกำลังโจมตี
ยูเตเมตพร้อมแล้ว นกศัตรูนั่นแล้ว
รอบที่ห้า
ถูกกำจัดแล้ว
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เราตัดสินใจถูก
safe zone
กำลังพุ่ง
เอาต่อ
พวกเขาเห็นฉันแล้ว